ตอนนี้กำลังสร้าง อย่ามองข้ามฉันนะ
โยโย โยโย เพลงมันขนาดนี้มึงยังนั่งเฉยๆได้อีกเหรอวะเพื่อน enjoy หน่อยสิวะ เฮ้ยว่าไงนะ กูบอกให้มึงแวะปั๊มตั้งแต่100 เมตรแรก มึงก็ยังจะขับไปต่ออีก กูจะบอกอะไรให้นะ กูเริ่มจะอั้นไว้ไม่ไหวแล้วนะเพื่อน พูดอะไรนะตลกว่ะเพื่อน แวะปั๊มทำไมมันเสียเวลา รถกูแรงอยู่แล้วขับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยไปปล่อยออกที่บ้านกันได้ เห็นพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าโม้งั้นโชว์หน่อยละกัน เฮ้ยเจอแลมโบอยู่ข้างหน้าวะเพื่อน ลองดันดูหน่อยไหมล่ะเพื่อน เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกหายปวดขี้เลยว่ะ เดี๋ยวกูจะถ่ายวิดีโอลงโซเชียลด้วย คนทั้งโลกจะได้รู้ว่า All New ก็แซงแลมโบได้ ได้เลยเพื่อน เริ่มจะเข้ามาใกล้แล้ว นั่นเลยเพื่อน มึงเร่งเครื่องเข้าไปอีก เฮ้ยแม่งเริ่มแซงแล้วว่ะรถมึงแรงจริง เฮ้ยกูคิดว่าจะแรงสุดท้ายก็แพงแค่ราคา เอาละเพื่อนหลังจากนี้มึงโชว์ให้รู้ซะว่าแถวนี้ใครใหญ่ ได้เลยเพื่อน
อู้โล่งเลยกู
เฮ้ยเหยียบเบรกกระทันหัน
ทำไมกูสบายจัง แต่ว่าทำไมเมื่อกี้รถกูสะเทือน
<laughs>
สบายท้องมากเลยเพื่อน
เอารถกูไปล้างเดี๋ยวนี้เอ้ย
โอ้ยปวดหัวเล็กน้อย
ชิบหายแล้วว่ะเพื่อนกูตำท้ายเขาว่ะ
โชคดีว่าเพื่อนที่เราไม่ตำแลมโบคันเมื่อกี้ที่เราผ่านมา
เออใช่เดี๋ยวนี้รถเก๋งธรรมดาธรรมดาไม่เห็นจะเป็นไรเลยรถเก๋งแค่นี้ซ่อมไม่กี่พันหรอกรถเราแพงกว่าอีกราคาตั้งเป็นล้าน
เฮือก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  มองหน้าหาพระแสงอะไรมึงลงมานี่
เฮ้ยเพื่อนก็โคตรใจดีเลยเราขับรถชนท้ายเขาแต่เขามาโบกมือกวักให้เราขับรถไปเลยว่ะเดี๋ยวพี่ใจเย็น
ไปเลยพ่อง
ไม่เห็นต้องรุนแรงเลยพี่ของแค่นี้เองราคาเท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวผมจ่ายค่าซ่อมให้
มึงซ่อมได้จริงนะไหนดูสิ สีถลอก ท่อบุบ บังโคลนหลังแตก ทั้งหมด2 ล้าน